สวัสดีค่ะ พบกันครั้งแรกนะคะ วิชาศิลปะกับคุณครูโม matchima suwanno สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง รูปร่างลักษณะขนาดของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ พร้อมหรือยังคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และกับสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของเราก็จะมีพวกสัตว์ต่างๆ นักเรียนรู้จักนกแก้วไหมคะ นกแก้วร้องยังไงเอ่ย กบล่ะคะ กบ สิงโต ลิง นะคะ เสือ นะคะ กระรอก อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเราเรียกอย่างว่าสิ่งมีชีวิตเป็นพวกสัตว์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยมนุษย์ สร้างขึ้น นะคะ ได้แก่ รถยนต์ รถไฟ นาฬิกาปลุก กระดาน สมุด กระดิ่ง ระฆัง นะคะ บ้าน ตึก จักรยาน สมุด หรือหนังสือนะคะ นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง เกิดขึ้นเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ อ้าว ลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ได้แก่สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าสัตว์ ต่างๆนะคะ แล้วสิ่งที่มีชีวิตที่เราเรียกว่า พืช พวกต้นไม้ต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ นี่คือสิ่งที่มีชีวิตเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และต้นไม้ต่างๆนะคะ สิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็พวกน้ำตก แม่น้ำนะคะ ภูเขา นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ไม่มีชีวิตใช้แล้วก็หมดไปนะคะ ทีนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองนะคะครูจะแยกออกมาเป็นรถยนต์นะคะรถยนต์ก็ทำจากเหล็กใช่ไหมคะ โต๊ะเขียนหนังสือก็ทำจากไม้ บ้านเราก็ทำมาจากไม้ หรือม้านั่งนะคะก็ทำมาจากไม้ดินสอ เราก็ทำมาจากไม้แล้วก็ที่นักเรียนเห็นข้างล่างนะคะจะเป็นตึกที่อยู่ล้อมรอบเกาะ นี่เลยนะคะปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าปูน หินดินทรายที่เราเอามาสร้างเป็นตึกแทนไม้ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นใบงานนะคะใบงานที่เราจะบอกว่ารูปร่างต่างๆนะคะ มี10ข้อ นะคะครูจะแปะเอาไว้ในลิงก์นี้นะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วส่งคุณครูนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตรวจ นะคะใส่สมุดนักเรียนก็ได้นะคะเรามาทบทวนกันครั้งหน้าเราจะเจอกันนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันครูจะมาสอนเรื่องรูปร่างและลักษณะของพื้นที่ต่างๆนะคะเช่นนักเรียนรู้จักแอปเปิลไหมแอปเปิลผลแอปเปิลจะเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะจะเป็นผลกลมๆทรงกลมหรือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกันดีนะ แล้วนักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือเปล่านะคะเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนเรื่องรูปทรงของ สิ่งของต่างๆนะคะวันนี้เราพบกันแค่นี้สวัสดีค่ะอย่าลืมทำใบงานให้คุณครูด้วยนะคะ